สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับผมเฟรนรี่แอบแซ่บเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้นะครับ มื้อนี้สิพามากินป่นกบนะครับ ป่นกบครับ อันนั้นครับผม นี่ครับ ป่นกบโตครับ นี่ครับ เป็นตาแซ่บคัก เบิ่งดิครับ เฮ็ดใหม่ๆ สดๆ ครับผม นี่กบแท้ครับ นี่ครับ กบแท้เลย ใหม่ๆ สดๆ ครับ เป็นตาแซ่บแฮงครับผม ได้แนว โอ้ มื้อนี้ได้ผักมาหลายครับนี่ ได้ฮอดหน่อข่าลวกครับนี่ นี่ครับ อันนี้บักลิ้นไม้ครับ บักลิ้นไม้ขม อันนี้ผักหมครับ ผักหมนี่ ผักหม อันนี้ผักกาดหินครับ นี่ผักกาดหินได้มาสดๆ เลยครับ แล้วก็ได้ดอกแคลวกนะครับ แคลวก โอ้ย น้ำลายไหลเลยครับ ต้มหน่อไม้ครับนี่ ต้มหน่อไม้ แล้วก็บักแตงครับ บักแตงสดๆ กรอบๆ ครับผม ว้า มื้อนี้เข้าท่าหลายครับ อยากกินมาโดนแล้วครับ ไป โอ้ อยากกินหยังน้อวะ ไปฮอด ไปเห็นกบ ก็เลย โอ้ ป่นกบนี่บ่ กินข้าวแลงกันนะครับ เฮ็ดพาพี่น้องกินป่นกบบ่วะ ยั่วๆ ครับ มามื้อนี้เดี๋ยวผมพากินเลยนะครับผม บ่เว้าหลายครับมื้อนี้ หิวข้าวครับ หิวข้าว <laughs> หิวข้าว ยังบ่ได้กินข้าวเลยครับผม ก็ได้ข้าวเหนียวมานะครับ นี่ข้าวเหนียวครับ เหนียวฮ้อนๆ ครับผม ป่นกบ ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ เข้ากัน ซดน้ำ จ้ำน้ำซื่อก็แซ่บครับ คุยคำใหญ่ๆ นะครับ ดอกข่า ต้มหน่อไม้เนี่ยครับ เข้ากันปานหยังครับเนี่ยครับ มีแนวเข้ากันเบิด คุยคำใหญ่ๆครับเนี่ยครับ แซ่บครับ ไปลองนะครับเด้อ เจ้าก็หากินยากอยู่ครับ ไปพ้อจั่งใดบุมื้อนี้ครับ ผักกาดหิน หินสมชื่อครับ ขึ้นดังไปบ่ คำใหญ่ๆครับ ผักหลายๆ จักอีกินอีหยังก่อน ผักหอมมันแซ่บ ผักแค รู้ไหมว่าแคแบบนี้ แซ่บครับ นะครับ เอาเพื่อนว่าแนวกินลาวๆเนี่ย ป่นกับแจ่วก็ติดอันดับหนึ่งแหละครับ สุดยอด เลียนไม้กับขม น้ำ แซ่บต้มน้ำใหม่ครับเนื้อปน ฝนกำลัง หย่อยครับ <coughs> ตกไปปล่อย สิตกก็บ่ตก ก็แป๊บแป๊บอยู่ ตกมาเนี่ยเนาะครับให้มันเย็นเนาะ ทางน้ำท่วมก็อย่าให้มันไปตกเถอะให้เซาตกมาตกทางพี่ ทางมันแรง มันน่าแซ่บ สีไม่ขาตุยครับ ขา น่องโต กระดูกมันกินบ่ได้ครับ บ่ยำย่านติดคอ แซ่บๆอีกครับ บ่ผิดหวัง แซ่บนะครับหอม แตงกรอบๆครับ มาแซ่บนำกันนะครับนะผู้ใดยังบ่กินข้าวนะครับ ครับ เริ่มเผ็ดไหมครับ แก่นะครับ <coughs> ทั้งแก่ทั้งอ่อน มันต้นละมักแต่ต้นมันเนาะ หัวมันบ่มักปานใด กับบักแตงมาอยู่ ผักหลายๆครับ กินบ่เบิดดอก อยู่ซื้อตอนหิวจั่งซี้ครับ อยากเบิด แนวได้เห็น มากินบ่เบิดเลยเนี่ย <laughs> ขา เนื้อแน่นๆครับ เนาะครับ แซ่บอีหลีครับเด้อ ลองไปหามากินเบิ่งเด้อครับ แน่นนะครับบัดนี้ อิ่มคักบัดนี้ โอ้ย เทิงข้าวคำบักใหญ่ จ้ำป่น เทิงผักลวก แซ่บคักครับ แซ่บ นอนหลับแซ่บมื้อนี้ หลับปุ๋ย หลับแซ่บเลยครับ <laughs> กินข้าวยามมื้อแลงครับผม ข้าวแลงหลับแซ่บ กินข้าวอิ่ม คำใหญ่ๆครับ บักแตงกรอบแฮงครับ ขาโตครับ เนื้อแน่น แซ่บอีกครับ ครับ โต แซ่บหลายครับผม โอ้ บ่มีคำบรรยายครับ แน่น แน่น พี้ครับ ฮอดพี้แล้ว เพี้ย <laughs> อิ่มหลายครับ พี้ ขึ้นฮอดพี้แล้ว เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว เต็มแฮงแล้ว หลับฝันดีแล้วครับมื้อนี้ครับ โอ้ แซ่บ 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 บ่ผิดหวังอีหลีครับมื้อนี้ครับ พาพี่น้องมากินป่นกบ แซ่บ ถูกใจครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปกินอีหยังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องเฟรนรี่แอบแซ่บด้วยนะครับผม จะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มื้อหน้าผมจะพาไปกินอีหยังแซ่บๆนะครับ ถ้าเบิ่งกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้ลาไปก่อนนะครับผม แซ่บอีหลีครับ ป่นกบครับ แซ่บคอนเฟิร์มครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
Come on.